เธอเมนูแก้บวชวันนี้ไก่ทอดกระเทียมน้ำปลา ขั้นตอนแรกล้างไก่ให้สะอาดค่ะ หมักไก่ใช้แป้งนัสรินค่ะ เป็นแป้งหมักไก่สำเร็จรูปปรุงรสมาให้เรียบร้อยแล้วหนึ่งซองหมักไก่ได้1 กิโลเติมน้ำ100 ml ค่ะ คนค่ะ ละลายแป้งเสร็จแล้วเอาไก่ลงไปหมักได้เลยค่ะ หัวเทียมล้างให้สะอาดตำตั้งเปลือกเลยค่ะ เวลาทอดออกมาเป็นกระเทียมเจียวแล้วมันจะได้กรอบอร่อย ตั้งกระทะใส่น้ำมันลงไปเลยค่ะ น้ำมันร้อนแล้วเอาหัวเทียมลงไปทอดค่ะ หัวเทียมสุกกรอบแล้วตักขึ้นพักไว้ก่อนค่ะ ตักหัวเทียมขึ้นเสร็จแล้วเอาไก่ลงไปทอดต่อในน้ำมันที่เจียวหัวเทียมเดียวเลยค่ะ ไก่สุกตักขึ้นค่ะ สีสวยมากๆ เลยค่ะ ทำน้ำซอสค่ะ ใช้น้ำตาลมะพร้าว น้ำเปล่า น้ำปลา แล้วก็ผงปรุงรส เคี่ยวให้พอเหนียวๆ แล้วก็เอาไก่ลงไปผัดค่ะ ผัดให้เข้ากันแล้วก็ใส่กระเทียมเจียวของเราลงไปได้เลยค่ะ เสร็จแล้วค่ะ เมนูวันนี้ไก่ทอดกระเทียมคลุกซอสน้ำปลา ตักใส่จานพร้อมเสิร์ฟไว้เป็นเมนูแก้บวชวันนี้ค่ะ ส่วนใครอยากได้แป้งหมักไก่นัสรินก็สั่งที่ตะกร้าได้เลยนะคะ